สวัสดีค่ะ สามสิบ มิถุนาวันสุดท้ายของเดือนแล้ว พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ วันเวลาผ่านไปเร็วจริงๆเลย ทุกคนทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำหรือยัง วันนี้ออกกำลังกาย ตื่นแต่เช้ามาออกกำลังกายค่ะ อืม ยกแขนยกขา เวียง หน้าเวียงหลัง สูดอากาศรับอากาศบริสุทธิ์ค่ะ วันนี้ รอใส่บาตร ตอนพระกลับนะคะ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงยี่สิบแล้วค่ะ ทุกคนสบายดีนะ เออ เมื่อเช้าก็ใส่บาตรที่หน้าบ้านแล้วล่ะ หนึ่งองค์ แต่ทำเตรียมไว้สององค์นะ เตรียมไว้สององค์ ให้กับผู้ล่วงลับนะคะ คุณยาย คุณยายเป็นน้าของเรานะ ซึ่งก็ได้จากเราไปไม่นานนี้เอง ก็ยังต้องทำบุญหาอยู่นะคะ ทุกคนทำ ทำอะไรที่เป็นความดีหรือยังนะ อย่าลืมนะ เตือนเตือนกันนะ ออกกำลังกายทุกวัน ทำบุญ ทำความดีนะคะ ทำความดี ทำความดีทุกวันค่ะ ละความชั่วลงให้ได้เนาะ สิ่งไหนที่มันไม่ดี บังคับใจตัวเองให้ อย่าเป็นคนขี้โกรธนะ อย่าเป็นคนขี้โมโห ทำใจเย็นๆ ฝึกตนเองไป ทำได้ไหม นะ บางทีมันก็ยั่วอารมณ์ให้โกรธได้ดีเหมือนกันนะ บางอย่าง แต่ก็คิดซะว่าเป็นการทดสอบจิตใจเนาะ ทดสอบจิตใจ ใช่ไหม คนเราบางทีก็มีสิ่งที่มาทดสอบเราเหมือนกันเนาะ ทดสอบกำลังใจ ทดสอบว่าเราละได้จริงไหมนะ บางอย่างเนี่ย เรารู้เลยเนาะ เรารู้ด้วยตัวของเราเองอะ ถ้าเราจะทำอะไรเนี่ย เราจะรู้เลย ว่าโอ้มาทดสอบกำลังใจเราแล้วอะ อย่างเงี้ยเนาะ อืม จริงๆนะทุกคน การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันอยู่ที่ใจของตัวเองนะ ปฏิบัติตัวเองให้มันดี เนาะ จริงไหมทุกคน ฝึกฝนตนเองไป เออ ฝึกฝนตนเองไป ใช่ไหม คนเรามันจะได้ดีหรือไม่ดีมันก็อยู่ที่ตัวเราเอง อยู่ที่ตัวเราเองจริงๆนะทุกคน มันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นจะมาบอกเราเลย เราต้องตั้งมั่นน่ะ ตั้งมั่นตั้งจิตใจให้ดีอ่ะ เราจะไม่เป็นคนขี้โกรธ เราจะเป็นคน ไม่โลภนะ ไม่อยากได้ของของใคร เออ อย่างเงี้ยค่ะ พยายามให้ทาน ให้ทาน ให้ทานมากๆ เพื่อให้เราไม่โลภไงฮะ ความโลภมันจะไม่เกิด การให้ โลภทางจิตใจ คนที่ถูกหลอกอ่ะ ส่วนใหญ่จะ จะเกิดจากความโลภ นะ ทุกคนว่าไหม อยากได้ ที่คนก็ตกทองอะไรกันนี่แหละ นะ มีนะ ตกทอง ตกทอง เมื่อสมัยก่อนเนี่ย รู้ว่าคน ข้างหลังอะ ใส่ทองมา ใช่ไหมคะ แต่คนข้างหน้าทำตกอย่างเงี้ย ก็ทำเป็นทีมเลยเนาะ ไม่น่าเชื่อเลย ความโลภของคนก็ถอดเส้นเล็กให้เขาไปซะเลย ซึ่งเป็นทองแท้ แต่ทองที่ตกมันเป็นทองปลอมไง เออ มันเป็นซะอย่างนั้น ไม่น่าเชื่อเลยนะ ความโลภของคนเนี่ย ทำให้เสียได้ อืม ถึงไม่โลภก็เสียได้เหมือนกัน ถ้าถูกหลอกอะ <chuckles> ถ้าถูกหลอกอะ คนมันจะหลอกซะอย่างนะ เออ คนมันจะหลอกซะอย่าง มันทำยังไงมันก็ เอาของเราจนได้อะ อืม ไม่ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลอะไรแบบนี้ คนมัน คนมันจะโลภ คนมันจะ เออ สร้างวิบาก ให้กับตัวเองแหละ นั่นแหละ นะ เราก็พยายามลดละเนาะ ทำในสิ่งที่มัน เป็นประโยชน์ต่อสังคมบ้าง เล็กๆน้อยๆ ทำความสะอาดลานวัดบ้าง อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ ทำเพื่อสังคมเพื่อหมู่บ้าน เนี่ยแหละค่ะ ถือว่าเป็นคนดีมากๆเลยนะ สละ อืม เวลาส่วนตัว ทำให้กับประโยชน์ส่วนรวมนะ ถือว่า สร้างบารมีให้กับตัวเอง ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ทำไปค่ะ สิ่งไหนที่มัน ทำแล้วมีความสุข ก็ทำไปเลยเนาะ อยากไปเที่ยวไหนก็ไปค่ะ ไปเที่ยวเลย นะ พักผ่อน นะคะ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาเราก็ได้เจอกันอีกแล้วอะ เพื่อนๆเนาะ ก็ ที่โรงแรมลิโดนะ เออ จัดที่ลิโดอาหารอร่อยมากเลยลิโดเนี่ย น้ำพริกเผาเขาทำอย่างอร่อยเลย น้ำพริกกะปิเขาทำอย่างอร่อยเลย ผักต้มหมูน่ากินมากๆเลย ทำดีค่ะ อาหารอร่อยทุกอย่างเลย แต่ก็กินได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยอะค่ะ บางอย่างก็ ไม่อร่อยนะคะ เราก็ต้องดูอะค่ะว่า เสียงส่วนใหญ่บอกว่าอันนี้อร่อยเราก็ค่อยไปตักนะ มันเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ เออ ก็เตรียม เตรียมเพลงไปร้องอ่ะ เพลงจังหวะเร็วๆ แล้วก็ออกไปเต้นกัน อะ ให้มันสนุกสนุกอะนะคะ เพื่อ ส่วนรวมเหมือนกันนะ เพื่อความสามัคคีของส่วนรวมเหมือนกัน ทำให้ทุกคนมีความสุขได้ ใช่ไหมคะ รอพระใส่บาตรเนาะ องค์ที่สองนะคะ วันละสององค์ เพราะที่บ้าน เดินองค์เดียวก็ออกมาหน้าวัดองค์หนึ่ง ก็ได้มาพูดคุย เนาะ ได้มาพูดคุยกันด้วยอะค่ะทุกคน อย่างน้อยๆเราก็ได้ มาไลฟ์สดหน้าวัดนะคะ เออ ก็ไม่มีอะไรจะคุยอะไรมากอะนะคะ ก็เพียงแต่จะบอกว่า อย่าลืมทำความดีกันนะคะ ทำทุกๆวันเนี่ย เพื่อบารมีตัวเองนะคะ ท่านบอกว่าถ้าเรามีบุญมีบารมีเต็มที่แล้ว เวลาเราทำอะไรเราก็จะสำเร็จง่ายค่ะ อันนี้เรื่องจริงเลย นะ ถ้าเรามีบุญ มีบารมี ทำไว้มากๆ สะสมไว้มากๆแล้ว เวลาเราจะทำอะไรก็ขอพร แล้วก็ทำได้สำเร็จนะ เรื่องจริงๆนะทุกคน อ่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะคะ แปดนาทีละ คุยไปคุยมา แปดนาทีแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดี